สวัสดีครับ ผมชื่อมิกล็อกครับผม ผมใช้มือถือของพี่ผมครับผม อันมือถือผมเอาไป ซ่อมครับผม มัน คือมันกดไปได้ไง ซ่อมนะ ในวันนี้เราจะมา บอกวิธีสร้างประตูมิตินรกครับผม นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่ยากเลย นะ ง่ายแหละ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ มา ก่อนเอาอันนี้ก่อนนะผมเอาดำๆนี่นี่ครับ แม่ไหม เนี่ย นั่นดำๆไอ้นี่แหละ แล้วก็เอาไฟ แช็ก อยู่นี่ครับผม นี่ครับ โอเค นี่เมื่อเอาไฟแช็กแล้ว ก็ออกเลย นะ ผมก็วางนี่ประมาณ5 อัน อยู่ ที่พื้นครับผม นะ5 อันแล้ว ตอนนี้คือประมาณ5 อันแล้ว วางขึ้น5 อัน เอาชิบหายทำยากชิบหายแล้วเฮ้ย เอากดยากเนี่ย โอเค กดยากชิบหายเลย เอาชิบหายสัตว์ได้แล้ว นี่ผมเอาไฟแช็กมาติดนี่นี่วะ นะเข้าไปดูเลยเขาไม่เชื่อ ว่าใช่เป็นอีกของจริงหรือเปล่า นี่ไง ไม่เชื่อเลยครับ นะครับนรกจะเป็นแบบนี้ มันมีลาวา ลาวาอะไรวะ นี่ไงครับ ลาวานี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่รู้อะ ตอนนี้ผม รีบกลับก่อนครับผม เดี๋ยวซวย ลงเอาเข้าไป ครับผมโอเคเขาเข้าไปแล้ว นะในวันนี้เราจะมา บอกวิธีสร้าง อะไรวะ จะบอกวิธีบินแบบง่ายๆครับผม บินเหมือนนกเลย นะเอานี้ดู เอานี้ครับผม อันนี้ครับผม เห็นไหมครับ เห็นอันนี้ไหม นะ เข้าตรงนี้แล้วเข้าตัวที่นี้ครับผม ที่มีเส้นเกาะตรงนี้นี่ แล้วกด ที่ตรงนั้นเลย นะแล้วก็บิน ขึ้น เข้าไปที่นี่ครับผม แล้วโดดลงมาแล้วกดบินอีกครั้งเอาชิบหายไม่ได้ กดทำแบบนี้ครับผม สูงแล้วกด เอาชิบหายไม่บินไม่ได้เลยกดตีนนี้ กระโดดสูงที่นี่ครับผม นะ นี่ไอ้บิน เห็นไหมครับนี่ไงบิน กด แล้วคุณ บินอยู่ครับผมกดอันนี้แล้วกด โดดกระโดดอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม คลิปใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ และห้ามด่ากูด้วยถ้าด่ากู แล้วกูรู้ชื่ออะไร กูมี GPS เว้ย ด่ากูเลย กูจะไปเอาเรื่องมึงที่บ้านมึง กูรู้นะเว้ย กูจะใส่หน้ากากไปปล้นบ้านมึงด้วย มึงว่ากูขี้ขวาไหมเนี่ยกูขี้เกียจบอกมึงว่ะ กูมันควายไว้สัตว์ กดไลค์ให้กูด้วย และกด subscribe และคอมเมนต์ที่ดีๆกูด้วย มึงอย่ามาหาเรื่องกูด้วยทุกคน ถ้ามึงอยากให้กูทำอะไรมึงทำไม่ได้ประตูปฏิมังกรกูทำให้ดูแล้วไอ้เหี้ย นะ กูลาก่อนแล้วกัน กดไลค์แล้วกด subscribe แล้วคอมเมนต์ข้างล่างด้วยว่า อะไรก็ได้ห้ามด่ากูด้วย เดี๋ยวกูไปทำลาย สักเซน มึงด่ากูแล้วมึงจะเสียใจ มึงไม่เสียใจ ก็ลองดูมึงคิดว่ามึงไม่เสียใจจริง ลองเลย ลองเพราะไม่มึงตายแน่นอน มึงไม่ คนไม่ดีด้วย โอเคมันเด้งออกจากเกมละ โอเค ในวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Fuck you. Fuck you.